อยากจะไปไหน แค่บอกมาสักคำฉันจะพาเธอไป Vespa จะพาเธอไป หยิบปากกาขีดเส้นทางของหัวใจ ด้วยตัวเองไม่ต้องรอให้ใครใครบอกว่าเป็นอย่างไร จะร้อนจะหนาวจะเต็มไปด้วยฝนไม่ต้องกลัว อยากจะไปไหน แค่บอกมาสักคำฉันจะพาเธอไป จะพาเธอไป ไม่ว่าไกลเท่าไร จะยากเย็นแค่ไหนฉันอยู่ตรงนี้ อยู่เคียงข้างเธอ ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานสักเท่าไร ให้เธอวางใจให้ฉันพาเธอไป ให้ฉันพาเธอไป ทุกที่ที่เธอต้องการ Vespa จะพาเธอ
สนับสนุนโดย Vespa Forever Club by เตชะอัมพร บริษัท Vespiario ประเทศไทย จำกัด น้าหนุ่มพาผมมาที่วัดบอกจะพามาเจอเซียนเซียนพระหรือเซียนอะไรบอกว่ามาหาช่างหนุ่มวัดกำแพงนี่เราอยู่วัดกำแพงกันมาสิบห้านาทีละ
วันนี้ ยังหาร้านไม่เจอหมอต้องเข้าใจก่อนว่าผมเนี่ยเป็นติ่งพี่เขา
อย่างนั้นเลย
อ่า
เขาเป็นเซียนรุ่นเก่าหรือว่าเซียนรุ่นอะไรอะท่านหนุ่ม
ก็คือถามว่ารุ่นเก่าไหมก็คือต้องบอกเลยว่าถ้าสายแว้นสายพานเนี่ย
ว่ากันว่า ต้องเขาเลย
ใครไม่รู้จักหนุ่มวัดกำแพงเนี่ย
ถือว่าเอาถือว่าเอา
เฮ้ยเฮ้ยคุณขี่อะไร
อ่า
มันอย่างนั้นเลย
ผมว่าเดี๋ยวเราไปหลบร่มนะแล้วจะหนุ่มโทรเรียก ให้เขาออกมารับเราดีกว่านะ
ว่าว่าเฮ้ยพี่เขาอยู่ไหนกันแน่นะ
ใช่ครับไม่ร้อนแล้วครับไปไปเข้าร่มกันครับ
โอเค
โอ้โหมาแล้วครับ
มาแล้วครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้โหจากร้านพี่หนุ่มอะครับ
ไปขออนุญาต ใช่ครับผม
โอเคครับไปเลยเรา
นี่ดู หนุ่มวัดกำแพงไม่ซิ่งก็ซี
เฮ้ย
วันนี้ไม่รู้จะซิ่งหรือซี
ไปหมอ
อยากจะไปไหน แค่บอกมาสักคำฉันจะพาเธอไป Vespa จะพาเธอไป หยิบปากกาขีดเส้นทางของหัวใจ ด้วยตัวเองไม่ต้องรอให้ใครใครบอกว่าเป็นอย่างไร จะร้อนจะหนาวจะเต็มไปด้วยฝนไม่ต้องกลัว อยากจะไปไหน แค่บอกมาสักคำฉันจะพาเธอไป จะพาเธอไป ไม่ว่าไกลเท่าไร จะยาก
วันนี้เรา ถึงสำนักของพี่หนุ่มวัดกำแพงแล้วใช่ไหมครับอาจารย์หนุ่ม
ครับ
ไปด้านในเลยดีกว่า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่ะครับหลังจากที่อาจารย์หนุ่มพาผมไปตากแดดที่วัดกำแพงมาตอนนี้ผมก็มาบุกสำนักของพี่หนุ่มเรียบร้อยแล้ว
นะ
พี่หนุ่มเหมือนกัน
ใช่ก็คือ
ฉายาวงการพี่หนุ่มวัดกำแพง
นะนักคือแบบนักเลงโบราณอ่ะ
เขาเรียกงั้นเลยเหรอต้องสวัสดีเป็นทางการทีสวัสดีครับสวัสดี
อ่ะ ครับพี่หนุ่มสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ก็คือแบบนักเลงรถอ่ะ
อ่ะฮะ
นะครับอยู่ย่านนี้มาตลอด
สายข่าวรายงานมาว่าไงครับอาจารย์หนุ่ม สายข่าวฝั่งอาจารย์หนุ่มมา
สายข่าวบอกว่า
ครับ
มอเตอร์ซี่ร้องไห้ครับ
ชุดแต่งมาโรซี่ที่เขาว่าดังๆร้องไห้
ใช่ ร้องไห้ครับ
นี่สายข่าวฝั่งผมมาเพื่อนผมคุณตั้มมันเดอร์กาวตั้มโทรมาเอ้ยหมอ ต้องไปนะต้องไปที่นี่วัดกำแพงเข้าจรัญสิบสามมาเลยนี่มาเจอปั๊บแล้วไปลองรถพี่หนุ่มดูแล้วก็พูดแบบแบบหยาบคือแล้วมึงจะรู้
แล้วมึงจะรู
อ่านี่ผ้มก็เลยฟังมาแล้วเลยก็รู้สึกว่าเฮ้ยเป็นเป็นอีกเกจิหนึ่งของตระกูล
อ้าว
Vespa ที่เรา ควรจะต้องมาพูดคุยกับเขา
อีกสำนักหนึ่งครับหมอ
ครับ
นะครับที่ใช้คำว่ากระบี่อยู่ที่ใจครับ
อ่าโอเค
หยิบอะไรมาก็แรง
อันนี้เดี๋ยวถามนะเอาถามพี่หนุ่มก่อนเลยที่มาที่ไปของการมาทำรถของพี่หนุ่มเนี่ยผมผมเข้ามาดูในในในช็อปในร้านเนี่ย
ครับ
มันมีมากมายนะไม่ใช่เฉพาะ Vespa อย่างเดียวมันมีอย่างอื่นมีอะไรด้วยแล้วจุดเริ่มต้นของการทำรถมันมายังไงครับ
ครับ จุดเริ่มต้น
ครั้งแรกพี่หนุ่มทำรถอะไรมาก่อน
ครั้งแรกเลยจริงๆผมจะทำเกี่ยวกับพวกการแข่งแข่งรถรอบแข่งรถรอบคือเหมือนกับรถที่ผลิตในประเทศไทยไม่ว่าจะเป็น Honda Kawasaki เนี่ย
ครับ
รถตลาด
ไปแข่งแข่งอ่าแข่งเหมือนกับว่ามีสปอนเซอร์จัดมีการแข่ง
อ่า
อืม
แข่งแข่งขันเก็บคะแนนชิงแชมป์ประเทศไทยเนี่ย
ครับ
ซึ่งซึ่งซึ่งผมใช้ชีวิตอยู่ตรงนั้นมานี่พูดได้ว่าคือทั้งชีวิต
คืออยู่สายช่างแต่ว่าเป็นสาย
โอ้โห
ครับ
racing ใช่ไหมครับ
สาย service ไง
ครับแล้วที่มามามาฮอตสุดๆก็ตรงช่วงที่แบบเขามีจัดแข่ง
อืม
custom ก็คือแข่งทางตรง
อ๋อเขาทำไมทางตรง
อืมครับ
ครับสมัยนั้นผมทำ Honda Dash ก็เป็นแชมป์ประเทศไทยถ้วยพระราชทานสามสมัย
อือ
อืม
ซึ่ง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 ตอนนั้นก็ถือว่าทำพีคที่สุดแล้ว
หือ
ครับ
แล้วก็หยุดหยุดการแข่งขันมา ทำงานทำอะไรอยู่ที่ร้านเนี่ยมาสี่ห้าปีก็เริ่มกลับมาแข่ง custom ในช่วงที่ว่ามีรถสี่จังหวะหรือรถสายพาน
อ๋
อ๋อ
ครับ
อ
ตอนนั้นสายพานเพิ่งเพิ่ง
สายพานเพิ่งเข้ามาในประเทศแล้วนะ
เพิ่งเข้ามา
ซึ่งตอนนั้นผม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 เครียดตรงที่ว่าผมไม่มีความรู้เรื่องรถสี่จังหวะเลย
อืม
มันเป็นยุคเปลี่ยนนะผมว่านะ
มีโอมีโอครับหมอ
จากจาก
ครับ
จากพวกเราที่ที่อยู่เติบโตมาในวัยผมวัยสามสิบขึ้นเนี่ยเติบโตมาในยุคยุคสองจังหวะ
เฮ้ยยุค ยุคโนวาแดชครับ ยุคโนวาครับหมอ
แล้ววันหนึ่ง
กำลังแบบอะไรอย่างเงี้ยจู่ๆมันแบบอย่างเงี้ย
อ่ะ พลิกพลิกเป็นสายพานพลิกเป็นสี่จังหวะ
ครับ
ใช่
ผมผมก็ถามว่าทำไมถึงต้องจากสองจังหวะเนี่ยมาเป็นมาเป็นสี่จังหวะเขาก็บอกว่าทางบริษัทหรือว่าทางผู้ผลิตก็บอกว่าตอนนี้มีปัญหาเรื่องตรวจมลภาวะของ
อืม กฎหมาย
ครับ
อ่า
มลภาวะ
อ่า
มันไม่ผ่าน
กฎหมายและมลภาวะไม่ผ่าน
คือก็เลยจะต้องหยุดจากพวกรถสองจังหวะที่มีควันเยอะๆค่ายเสียอะไรมีพิษอะไรเนี้ยก็มาเป็นพวกรุ่นนี้
อืม ครับ
แล้วผมมานั่งอย่างเงี้ยตายแล้วแล้วเราไม่เคยมีตรงนี้อะไรมาเลยไม่ได้เรียนรู้
เริ่มใหม่เลยนะครับพี่
นับหนึ่งอะครับ
พอเจอสายพานปุ๊บเนี่ยโอ้โห
ผมก็เริ่ม เริ่มนับหนึ่งตอนนั้นถามว่าเราท้อไหมผมผมก็ท้อนะแต่ว่าชีวิตมันต้องเดินนะครับ
ครับ
เราก็ไปอยู่ในสนามปกติวันที่ผมจะเดินห้างถ้าเห็นใน Facebook ใช่ไหมผมจะเดินห้างกินนู่นกินนี่ผมอยู่ในสนามคลองห้าเนี่ยสองปีทุกอาทิตย์
ครับครับ
โอ้โห
ซึ่งไปเก็บข้อมูลรถสี่จังหวะแล้วก็เกี่ยวกับรถสายพานพัฒนาเพื่อจะต้องเตรียมตัวแข่งอีกสองปีข้างหน้า
เพราะมันเกิดการเปลี่ยนแปลงเราแล้ว
ครับ
อืม
ประเทศนี้มันเปลี่ยนแล้วอ่ะ
แล้ว แล้วเราต้องต้องรับหน้าที่คือในรุ่นนี้เลยอะสปอนเซอร์มาว่าคุณต้องแข่งรุ่นนี้นะหนุ่มคุณจะต้องทำแชมป์รุ่นนี้นะซึ่งเป็นโจทย์ของเราผมก็เลยไปทำการบ้านอยู่สองปี
ครับ โอ้โหนี่ขีดเส้นใต้นะไม่ได้ทำแข่งนะคุณต้องทำแชมป์นะ
นั่นแหละ
ใช่
ขีดเส้นใต้ว่าต้องแชมป์
ครับมันคือคือบางทีทีมอ่ะพอพออยู่ในทีมบริษัทแล้วเหมือนว่าเราเราอยู่ตรงนี้แล้วไงอย่าไปบอกว่าเราสูงเหมือนเราเราอยู่มีขั้นแล้วแต่
โอเค
ลง
ลอยตัวขึ้นมา
นี้ว่า
ไม่ได้แล้วลงไม่ได้
แล้วอ่ะ
การที่เราจะขอสปอนเซอร์หรือว่าขอค่าใช้จ่ายปุ๊บเนี่ยเราต้องมีมาตรฐานในการคุยกับเขาว่าเราจะทำอะไรให้กับเขาคุณเอาเงินผมมาเนี่ยคุณจะให้อะไรกับเรา
แล้วอ่ะ
ฉายาที่เขาเขาตั้งกันมาเนี่ยก่อนก่อนจะไปไปเริ่มต้นเรื่องว่ามันเข้าวงการ Scooter ได้ยังไงนะอยากได้รู้ว่าฉายาเนี่ยที่เขาเรียกกันพี่หนุ่มวัดกำแพงวัดกำแพงวัด
ใช่
ครับ
กำแพงเนี่ย
ก็คือ
ตรงเนี้ยนานหรือยังครับ
ตรงนี้ผมอยู่ตรงนี้ถ้าถ้านับถึงตอนนี้นะตอนนี้ก็อยู่ประมาณสามสามสิบปีนะที่มาได้ฉายาหนุ่มหัวกำแพงเนี่ยมันเป็นชุดหลังแต่ชุดแรกที่ผมทำทีมแข่งให้บริษัทผมชื่อหนุ่มไซเคิลเลส
ไซเคิลเลส
ครับแล้ววันมีวันหนึ่งผมมีปัญหาว่าผมต้องแข่งเอ่อในรถรถรอบด้วยแล้วก็รถ
อืม
customize ด้วยซึ่งเป็นผมเป็นผู้จัดการทีมทั้งสอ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 งสปอนเซอร์
สองชุดสองชุด
ครับ
ทีนี้ว่าการการการขอสปอนเซอร์เนี่ยการใช้ชื่อหนุ่มไซเคิลเลสเนี่ยจะไปขอสปอนเซอร์สองตัวเดียวกันเนี่ยที่เป็นน้ำมันบริษัทน้ำมันมันไม่ได้
อ๋อ
อืม
ผมก็เลยว่าเอาชื่อที่เราอยู่เนี่ยเมื่อก่อนจะใช้แข่งรถรอบใช่ไหม
อ่ะฮะ ครับ
ผมก็เลยมาขอเป็นรอยซึ่งซึ่งตรงข้ามตอนนั้นสมัยจะเป็นโทเทลไออาร์ซีเนี่ยผมผมผมแข่งรถรอบแต่พอมาแข่ง
ครับ
customize ปุ๊บอ่ะผมไม่ได้สปอนเซอร์เป็นรอยผมไม่ได้ชื่อหนุ่มกำแพง
อืม
อื
แต่ว่าเราสามารถทำทีมสองทีมในสองเวอร์ชันแต่ว่าคนละสปอนเซอร์ได้แล้วเราก็พูดกับผู้ใหญ่ให้ให้รู้ว่าผมผมได้โอกาสจากตรงนี้ได้โอกาสตรงนี้ไม่ใช่ว่า
ม แต่ทุกวันนี้ไซเคิลเลสยังอยู่ไหมครับหรือว่าเป็นหนุ่มวัดกำแพงหมดละ
ไปเขาเลยนี่เป็นตำนานแล้วครับตอนนี้
โอเค อ่ะครับผมอาจารย์หนุ่มเดี๋ยวปิดเบรกกันช่วงหนึ่ง
ครับ
ครับ
นะครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูว่าวิถีชีวิตของของพี่หนุ่มวัดกำแพงเนี่ยมาเข้าสู่วงจรของ
เฮ้ย
Scooter
ตื่นเต้นมากเลยครับหมอ
ได้ยังไงแล้ววันนี้ทำไมพวกเราต้องมาหาเกจิเกี่ยวกับ Scooter ท่านนี้
ครับผม
ช่วงหน้าครับ
Vespa จะพาเธอ
สนับสนุนโดย Vespa Forever Club by เตชะอัมพร บริษัท Vespiario ประเทศไทยจำกัด